สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเปิดไพ่ดูกันนะว่า การเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ขอพลังงานของคนที่ชมคลิปนี้ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ และคนที่คุณกำลังนึกถึง จะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นค่ะ ไพ่ใบแรก Toxicity ความสัมพันธ์ที่เป็นพิษสามารถทำให้คุณหมดพลังและสูญเสียคุณค่าในตนเอง จงตระหนักไว้ ไพ่ของ Toxic อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ก่อนหน้านี้หรือในอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกหมดพลัง สูญเสียคุณค่าในตนเอง หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยใจ ความคาดหวัง ยอมรับการรอคอยอันแสนหวานของความรักที่กำลังจะมาถึงชีวิตของคุณ และกำลังจะมาถึงแล้ว ความรักที่กำลังจะมาถึงผ่านการรอคอยมาเนิ่นนาน Abundance ความอุดมสมบูรณ์ เปิดใจของคุณเพื่อรับความรักอันอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลมอบให้ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยร้ายลงท้ายด้วยรักเลยนะคะ ผ่านการรอคอยกันมาเนิ่นนานนะคะ มีการปรับเปลี่ยนทัศนคติบางอย่างที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมนะ หลังจากนี้คุณกำลังจะได้ relax ค่ะ relax มากขึ้น ไพ่ใบต่อไปก็คือการผ่อนคลายหรือการค้นหาความสุขง่ายๆของการอยู่ร่วมกัน ไพ่ใบต่อไป Gifts ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความรัก คือความสามารถในการเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง ความรักที่ไม่จำเป็นต้อง perfect ไม่ใช่เป็นความรักที่ดีตั้งแต่แรก แต่เป็นความรักที่หลังจากผ่านระยะเวลาการรอคอยกันมาเนิ่นนาน เรื่องราวต่างๆที่เคยเป็นพิษในความสัมพันธ์ หลังจากนี้จะทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น คุณกำลังจะได้รับของขวัญจากการอดทน ใต้สำรับ Adventure ค่ะ การผจญภัย แสวงหาการผจญภัยร่วมกัน เพิ่มความตื่นเต้นให้กับการเดินทางของคุณ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ออกเดินทางนะคะ นะ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้ดีตั้งแต่ต้น แต่สุดท้ายแล้วคุณกำลังจะได้รับของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่จักรวาลกำลังมอบให้คุณ เรามาดูสถานการณ์กันค่ะว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นจึงมีไพ่ toxic เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มีทั้งการรอคอยแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดหัวใจหรือหมดพลังสูญเสียความรู้สึกที่ดีหรือสูญเสียความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้อาจจะมีช่วงหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยพลังงานนี้ไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ และจะมีการเปลี่ยนแปลงใดเกิดขึ้นหลังจากนี้ ไพ่ใบแรก direction ไพ่ใบนี้คือไพ่ของการเดินทาง crossroad คือการแยกทาง อาจจะเป็นคนที่คุณเคยเลิกลากันไป คนที่แยกทางกันไป หรือคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ นี่คือทางแยก หรืออาจจะเป็นการโยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัย หรือการเดินทางนะคะ ได้ทั้งนั้นเลยนะ ไพ่ใบต่อไปค่ะ not in relationship single ไพ่ใบนี้คือไพ่ของคนโสด ชัดเจนนะคะ single นะ ความโสดค่ะ คุณอาจจะแยกทางกับความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่ง หรือเคยมีการแยกทางกับความสัมพันธ์เก่าๆมาในอดีต แล้วตอนนี้ก็ครองตัวเป็นโสด อยู่เป็นโสดมาเนิ่นนาน ไม่ได้รักใคร ไม่ได้สนใจใครนะ แต่สุดท้ายแล้วความรักนั้นยังคงอยู่ค่ะ strong affection ความรักยังมั่นคงแข็งแรง รักที่ไม่แปรเปลี่ยน Passion Magnetic Attention นะคะ ไพ่ของแรงดึงดูด มีแรงดึงดูดและความหลงไหล มีความรักซึ่งกันและกัน และ Healing Releasing การเยียวยาค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนเก่าๆ คนเดิมๆ ที่เคยแยกทางกันไป หรือนะคะ ในกรณีนี้เนี่ย อาจจะเป็นสถานการณ์ของคนที่รอคอยรักแท้นะ จากคนทางไกลก็ได้ด้วยนะคะ ใต้สำรับ ไพ่ของ Strength ไพ่ของความมุ่งมั่นความกล้าหาญ Courage คนรักที่กำลังจะ ปีนขึ้นมานี่คุณดูนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ เป็นไพ่ของคนที่กำลังปีนขึ้นเขามากำลังรวบรวมความกล้า มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่คุณได้รู้จักอยู่แล้วนั่นแหละนะคะ เพราะเขากำลัง เหมือนกับพยายามที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์อยู่เลยนะคะเราออกมาต่อกับไพ่ Healing ด้วยไพ่ของการเยียวยา หรือคุณอาจจะกำลังมีใครที่พยายามที่จะ ปีนขึ้นมา ปีนกำแพงใจของคุณนะคะขึ้นมาเพื่อเยียวยารักษาใจคุณ หลังจากนี้คุณจะได้พบกับความรักที่ดี พบกับคนรักที่เขาพยายามจะใส่ใจคุณ พยายามให้เห็นถึงความเอาใจใส่คุณอย่างชัดเจนนะคะ เรามาดูกันต่อที่ไพ่ทาโร่ค่ะ จะใช้ไพ่ทาโร่สำรับนี้นะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่กำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบกลางกันก่อนนะคะ ว่าจะมีเนื้อหาเป็นเช่นไร หลักใจความก็คือเจ็ดถ้วยและเด็กถือดาบ เด็กถือดาบคนที่ดื้อดึง การสอดส่อง เจ็ดถ้วย พลังงานเจ็ดถ้วยสำหรับนี้เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ปิดตาเอาไว้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยู่ในจุดที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกเป็น options แต่ในไพ่ใบนี้คือคนที่เขาปิดตาเลย ไม่มองถ้วยใบอื่นแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะ และการสอดส่องการมองดูนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนในสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากเล่าเรื่องอะไร ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ไพ่ใบแรก Justice ไพ่ของชาวตุลลัคนาราศีตุลค่ะ ไพ่ Justice คือไพ่ของความยุติธรรม สิ่งใดที่คุณเคยทำไว้นะคะ สิ่งดีๆต่างๆกำลังจะกลับคืน คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ความสมดุลและความเท่าเทียม สิ่งที่ถูกต้องกำลังจะบังเกิด ไพ่ใบต่อไป Queen of Wands พลังงานของ Feminine นะคะ หากคุณเป็นพลังงานของเพศหญิงนะคะที่เข้ามาฟังหรือพลังงานของคนที่มีพลังงาน Feminine อยู่ภายในนะ คุณเป็นคนที่หน้าตาดีค่ะ ราชินีไม้เท้าคือราชินีที่ทรงเสน่ห์ เป็นคนทำงานเก่ง เป็น working woman เป็นคนที่มีเซนส์ มีสัมผัส มีญาณหยั่งรู้ แล้วก็เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใสในตัวเอง ลักษณะของคุณเป็นคนที่ชอบความยุติธรรม คุณไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณนะคะ คุณอาจจะกำลังศึกษาอยู่ใน กระบวนการที่เกี่ยวกับความยุติธรรมก็ได้นะ justice นะคะ นี่คือเอกสารหรือการว่าความหรือกระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆ หรือกำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ ความยุติธรรมนะคะนะอาจจะเป็นทนายความอัยการอะไรเช่นนี้ได้ด้วยนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของ คนที่โฟกัสอยู่กับเรื่องของการงานของตนเองนะคะ การงานนะคุณกำลังให้ความยุติธรรมกับตัวเองแล้วดึงพลังงานกลับมารักตัวเองไพ่ Page of Pentacles พลังงานนี้เป็นความรักที่ก่อเกิดเป็นความรักที่ กำลังจะได้พัฒนาต่อสิ่งที่มุ่งหวังเลยคือคุณต้องการความรักที่ดีคุณต้องการความรักที่เป็นรักครั้งใหม่นี่อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้หลังจากที่คุณผ่านเรื่องราว toxic ร้ายๆมาหลังจากที่คุณ ข้ามผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปแล้วนะคะ crossroad นะการแยกทางแล้วก็ไพ่ใบแรกนั่น toxic นะคะเหมือนกับว่าคุณกำลังจะได้พบเจอกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะสองเหรียญ ในช่วงหนึ่งคุณก็กังวลใจกำลังคิดสับสนนะคะหากคุณรอใครอยู่มันเหมือนกับว่าคุณก็ใช้ชีวิตไปแบบรอเหมือนไม่รอแต่ก็เปิดตัวเองด้วยเปิดใจรับความรักรีแลกซ์ไปนะคะสองเหรียญคือความคิดหรือความกังวลใจหรือเป็นการวนกลับก็ได้นะคะหนึ่งเลยนะคะเราต้องดูไพ่บริบทอื่นๆด้วยที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไพ่ห้าเหรียญที่ผ่านมาคุณอาจจะมีเรื่องการเงินที่มีปัญหาหรือความขาดแคลนบางอย่าง นะคะสิ่งที่รอคอยอาจจะเป็นรอคอยในเรื่องของการเงินหรือว่าสิ่งที่กำลังจะต้องแก้ปัญหาก็คือมีเรื่องของการเงินถ้าคุณมีในเรื่องของเอกสารสัญญาในตอนนี้ที่คุณรอคอยเงินประกันหรือเงินเวียนคืนอะไรเช่นนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้มานะคะสเตรงไพ่ของชาวสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ในตอนนี้มี2ราศีที่ขึ้นมานะคะ มีชาวตุลและชาวสิงห์นะหรือคนที่เกิดในเดือนสิงหาหรือตุลาคมนะคะหรือลัคนาอยู่สิงห์หรือตุลได้นะสเตรงคือคนที่เก่งมากๆเลยคุณเป็นคนเก่งค่ะคุณยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งตัวเองคุณมีดีไม่ต้องง้อใครคุณหน้าตาดีนะหลักๆเลยเนี่ยคือเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนเก่งมากๆทำงานเลี้ยงดูตัวเองได้ The Fool ค่ะ ไพ่ของตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของความเป็นอิสระ คุณต้องการที่จะออกเดินทางใน Adventure นะคะ พลังงานของคุณเหมือนกับว่าคุณมีเป้าหมายในการเดินทาง คุณอยากจะออกไปท่องเที่ยว อยากจะออกไปเผชิญโลกกว้างนะคะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะ คุณอยากจะเป็นอิสระจากหนี้สินก็ได้นะ 5 เหรียญนี้นะคะ หรือคุณอาจจะกำลังทำงานเพื่อเคลียร์ปัญหาหนี้สินของคุณแล้วจะได้เป็นอิสระได้สักทีหนึ่งนะคะ ในตอนนี้เหมือนกับว่าตัวคุณมีสถานการณ์ที่ อาจจะต้องติดอยู่กับ เรื่องราวที่เป็นเรื่องของหนี้สินหรือเรื่องของเอกสารสัญญา หรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณยังไม่เป็นอิสระนะคะ ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับคุณนั้น ถูกจำกัดพื้นที่ให้อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะไพ่ The Fool เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งของอุปสรรคและปัญหานะคะคำแนะนำแปลว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นน่ะคุณยังไม่ได้มา คุณต้องการอิสระแต่คุณยังไม่ได้อิสระที่คุณปรารถนาเลย King of Cup ค่ะ สถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง คุณมีคนรักอยู่แล้วนะคะเนี่ย มีคนที่คุณรักและเขาก็รักคุณนะ King of Cup ค่ะ ราชาถ้วยคือราชาแห่งความรัก คนที่มีจิตใจดี คนที่มีความเมตตากรุณา เป็น sugar daddy ของคุณนะคะ King of Cup คือคนที่มีความรักอย่างล้นใจนะ คุณมีความรัก นะ ถึงคุณจะยังไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพลังงานของคุณนั้น รักอิสระมากๆ คุณมีคนที่เขารักคุณแต่ตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่ยังไม่ให้commitment กับเขา หรือนะคะเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณยังไม่พร้อมที่จะให้เรียกว่าคนรัก หรือยังไม่พร้อมที่จะสานความสัมพันธ์แบบรวดเร็วนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่รักอิสระนะคะ แล้วก็อยากจะดูดูไปก่อน ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ห้าถ้วย คุณอาจจะมีเรื่องราวในอดีตที่ผิดหวังเสียใจ หรือเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจมาก่อน ห้าถ้วยคือไพ่ของ emotion ความรู้สึกเก่าๆ ความรู้สึกเดิมๆ หรือคนที่ยังยึดติดอยู่กับอดีต ความผิดหวัง หรือความเจ็บช้ำที่ผ่านมา คุณอาจจะมีเรื่องราวน้อยใจ ไพ่ใบนี้สื่อถึงความสำนึกผิดหรือการเสียใจอะความเสียใจนะคะ เกิดขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาขยายไพ่ดูกันค่ะว่า นี่เป็นความรักใหม่หรือความรักที่คุณมีอยู่แล้ว แล้วมีในเรื่องของความน้อยใจซึ่งกันและกันนะคะ เราต้องมาดูไพ่ขยายกันนะ โอเค Justice ค่ะ อยากบอกอะไรค่ะ Justice อยากบอกอะไรพลังงานนี้การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น King of Swords ไพ่ของราชาดาบ คนที่เย็นชา คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำ อาจจะไม่สนใจในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ช่วงที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าเขานั้นนิ่งเฉยกับคุณ เย็นชากับคุณ นะคะ โอ้พลังงานเจ็ดไม้เท้า ทั้งที่ตัวคุณนั้นพยายามมากมายเพื่อความสัมพันธ์นี้นะ คุณทำมาเยอะเลยนะคะเนี่ยในความสัมพันธ์เหมือนกับคุณพยายามทำทุกอย่าง เพื่อเอาชนะใจคนคนนี้ ในช่วงเวลาหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจะ เหมือนกับ คนคนนี้อาจจะต้องเอาชนะอุปสรรคอะไรในชีวิตหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถจะโฟกัสเรื่องความรักได้นะแต่ตัวเขาเป็นคนที่มั่นคงมากๆนะคะ King of Pentacles คนคนนี้มีความมั่นคงในใจ แล้วเป็นราชาเหรียญที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เขาเป็นลักษณะของคนที่ไม่ค่อยแคร์ใคร และเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ Queen of Wands อยากบอกอะไรคะไพ่ราชินีไม้เท้า คนงาม ไพ่9ถ้วย พลังงานของเขาก็ยังโสด พลังงานของคุณก็ยังโสด หรือคนที่อยู่เป็นโสดๆได้แบบที่ไม่ได้มีความขาดแคลนในเรื่องของความรู้สึกอะไรนะคะ ถึงไพ่ใบปิดจะเป็น5ถ้วย ก็อาจจะเป็นคุณและเขาเนี่ยแหละที่ต่างคนต่างยังไม่ให้คอมมิตเมนต์กัน ต่างคนต่างยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นอิสระนะคะ9ถ้วยเป็นพลังงาน LGBTQ+ ได้นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของ masculine ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง คนคนนี้มีลักษณะภายนอกที่ดูดีมากๆนะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่มีความมั่นคง เป็นคนที่มีความเย็นชาด้วยนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับคนที่มีหลายบุคลิกในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะนะคะ มีคนอยากจะเข้าหาเขาเยอะนะ สี่เหรียญ ความหวงแหนค่ะ คนคนนี้กับคุณเนี่ยอาจจะมีความหวงแหนกันตั้งแต่แรกพบเลย ตั้งแต่แรกที่ได้รู้จักกันเลย เพราะพลังงานเขาเป็นพลังงานของคนโสด แล้วก็เป็นคนที่หวงแหน หรืออาจจะเป็นคนที่หวงแหนความโสดเหมือนกันนะคะ รักอิสระเหมือนกัน ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่กับการที่เขาได้มาพบกับคุณมองว่าไพ่สี่เหรียญเนี่ยตัวเขานั่นแหละค่ะ ที่หวงแหนคุณ เพราะพลังงาน Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ เป็นราชินีที่ทรงเสน่ห์นะคะ Devil นี่ไงคะ พลังงานของความลุ่มหลงความหลงไหลไพ่ของชาวมังกร คนคนนี้กับคุณเนี่ยตั้งแต่แรกที่ได้รู้จักกันนะคะเขาก็อาจจะบอกคุณว่าเขายังโสดเขายังไม่มีพันธะอะไร ไม่ได้มีแฟนไม่ได้แต่งงานนะ แล้วก็เกิดความหวงแหนกันเกิดขึ้นทั้งๆที่ยังไม่มีสถานะอะไรกันเลย หมกมุ่นยึดติดอยู่กับกันและกันมากๆ คนคนนี้มองคุณว่าคุณเจ้าเสน่ห์มากๆเลยค่ะนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดต่อกันและกันสูง จึงมีความหวงแหนพลังงานของกันมากๆ เด็กถือเหรียญอยากบอกอะไรนะคะ เด็กถือเหรียญ 7เหรียญการรอคอยค่ะ หรือการเฝ้าสังเกตการณ์ การพินิจพิจารณามองดูสถานการณ์ Chariot ไพ่ของชาวกรกฎ คนที่อยากเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้อาจจะทำงานในความสัมพันธ์ช้านะคะ ในช่วงแรกนะ การพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปอย่างเชื่องช้านะคะ เพราะมีความหวงแหนกัน บางครั้งคุณอาจจะสงสัยก็ได้ว่า ในเมื่อยังไม่ได้เป็นอะไรกัน ทำไมต้องหวงแหนคุณขนาดนี้ แล้วทำไมคุณต้องรู้สึกหวงแหนเขาแบบนี้ ความสัมพันธ์เลยเป็นไปอย่างเชื่องช้า เพราะว่าอาจจะมีความหวาดระแวงอยู่ภายในนะคะ 10ไม้เท้า ความรู้สึกที่หนักหน่วงนะคะ อาจจะเป็นความคิดที่มีต่อกันและกัน ความคิดถึงที่มีต่อกันและกัน คนคนนี้อาจจะเดินทางบ่อยๆ หรืออาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะเนี่ย การงานที่ต้องเดินทางเป็นประจำเลยนะคะ สองเหรียญอยากบอกอะไรคะไพ่พื้นฐานชีวิต หนึ่งไม้เท้าการเริ่มต้นนะคะ หลังจากความลังเลที่เกิดขึ้นนะคะ ความรู้สึกที่มองว่ากันและกันนั้นต่างคนต่างมีเสน่ห์น่าเข้าหา อาจจะมีคนเข้าหาเยอะจึงเกิดความหวงแหนในความสัมพันธ์แต่สุดท้ายแล้ว คุณทั้งคู่น่ะเป็นคู่กัน พลังงาน Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles คุณคือคู่อุปถัมภ์กันค่ะ คนที่เป็นคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกัน เมื่อมีพลังงานการเป็นคู่กันนะคะ นี่จึงเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความหวงแหนเกิดขึ้นนะ ไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่รักพื้นที่ส่วนตัว เขาเป็นคนที่ไม่ให้ใครเข้าใกล้ได้ง่าย ๆ ดูเหมือนจะเป็นพลังงานของคนที่ มีกำแพง ปกป้องพลังงานของตัวเอง เย็นชา มองว่าเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับคุณด้วยนะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นโสดมานาน แล้วก็ไม่ให้ใครเข้าใกล้ได้ง่ายๆ คุณอาจจะมีประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก่อนในอดีต จึงไม่เปิดใจที่จะมีความสัมพันธ์ได้ง่าย ๆนะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะเจอกันหลังจากที่ใครคนใดคนหนึ่งเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษได้นะคะ ห้าเหรียญค่ะ ห้าเหรียญความขาดแคลนหรือว่ามีในเรื่องของวิกฤตทางการเงินนะคะห้าเหรียญอยากบอกอะไร The Moon ค่ะไพ่ของชาวมีนลัคนาราศีมีน ความกลุ้มใจในเรื่องของการเงินหรือปัญหาหนี้สิน อาจจะมีช่วงหนึ่งที่คุณรู้จักกัน แล้วมันมีช่วงเวลาที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีปัญหาในเรื่องของการเงินทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้อย่างรวดเร็ว The World ค่ะ The World เนี่ยสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วก็คนทางไกลได้ด้วยนะคะ คนคนนี้กับคุณอาจจะเจอกันในสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ก็ได้นะ The World นะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือตัวเขากำลังตกอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของชีวิตนะคะ เป็น hard time เลยนะ โลกออนไลน์คนทางไกลและ The World เนี่ยจริงๆสามารถเปลี่ยนเป็นการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ Knight of Swords การเอาชนะอุปสรรคและปัญหา ตัวเขานั่นแหละค่ะนะคะ เป็นพลังงานของอัศวินนะเนี่ย อัศวินดาบนะ ตัวเขาอาจจะมีเรื่องปัญหาการเงินในช่วงแรกที่ได้รู้จักคุณนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไกลห่างกันเป็น long distance แล้วอีกทั้งยังมีปัญหาอื่นๆด้วยนะคะ ปัจจัยภายนอกที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ภาพรวมอื่นๆ Strength อยากบอกอะไรค่ะ ไพ่ของ Temperance ชาวธนูลัคนาราศีธนู การปรับเปลี่ยนนะ อาจจะมีช่วงหนึ่งที่คุณเงียบๆนิ่งๆห่างๆกันไปนะคะ แต่ความรู้สึกยังมั่นคงอยู่ที่กันและกัน แล้วก็มีช่วงเวลาที่คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันด้วย การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Temperance 2ดาบการตัดสินใจอยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเลือกอย่างไร คุณอาจจะกำลังเลใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกับคนคนนี้สุดท้ายค่ะ Nine of Cups การขอความรักการสารภาพรัก นะคะ คุณได้กลับมาพูดคุยกัน คุณได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่สถานการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งนะเนี่ย นะคะ มีการพูดคุยกัน แต่เป็นการพูดคุยกันในเรื่องของสัพเพเหระนะคะ เพราะว่าไม่มีเรื่องการเงินอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลย เหมือนกับเป็นการคุยสื่อสารพูดคุยกันไปนะคะ The Fool อยากบอกอะไรค่ะ The Fool Magician คนเก่งนะคะ คุณอาจจะมีงานเสริม หรือคุณอาจจะต้องออกจากงานมา หรือมีงานเสริมเพื่อที่จะหาเงินนะคะ เพิ่มเติมเพื่อแก้ไขในสถานการณ์ของการเงินก็ได้นะคะ หากเป็นสถานการณ์ของเขา ตัวเขาอาจจะทำงานหลายอย่างนะคะ Queen of Swords เนี่ย พลังงานเป็นคู่กันอีกแล้ว พลังงานตัวเขา King of Swords กับ King of Pentacles พลังงานคุณก็เป็น Queen of Pentacles แล้วก็ Queen of Swords นะ เป็นคู่กันนะคะ มีความคิดเห็น มีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกัน มี วิสัยทัศน์ไปในหนทางเดียวกัน สามไม้เท้า รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยการพูดคุย ต่างคนต่างรอข้อความของกันและกัน อยากพูดคุย อยากสื่อสารกันนะคะ King of Cup ค่ะ อยากบอกอะไร ไพ่ของสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง คนคนนี้เนี่ยรักคุณ แล้วก็เป็นโชคชะตาของคุณด้วย เขาเชื่อในเรื่องของโชคชะตานะคะ คนคนนี้เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตนะ ไพ่สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องเนี่ย คุณกับเขามาเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ โชคชะตาเป็นคนจัดสรร เป็นคนนำพาให้คุณได้พบเจอกับเขา เจ็ดดาบ การซ่อนเร้น การถูกอำพราง หรือการถูกซ่อนไว้ ถูกลวงไว้โดยโชคชะตา ไม่รู้ว่าทำไมเป็นคุณคนเดียวที่มองเห็นตัวตนภายในของเขา คุณคนเดียวที่มองเห็นความน่ารักของเขาภายใต้ความเย็นชานี้นะคะ ไม่มีใครหรอกสามารถที่จะเข้าใจใครได้ทั้งหมดนะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่กัน บางครั้งบางทีนะคะ การที่คุณมองเห็นตัวตนภายในความน่ารักของเขาใน King of Cup เนี่ยค่ะ ก็เป็นเหตุที่ทำให้คนคนนี้ต้องถูกอำพรางจาก พรหมลิขิต อำพรางจากจักรวาล จักรวาลอำพรางเขาไว้นะคะ เนี่ยเพื่อรอคอยการกลับมาของคุณ6ถ้วย มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าคือใครนะคะ 6ถ้วย การกลับมาอีกครั้งหนึ่งของคนรักในอดีต คนที่มีประเด็นกันหรือคนในอดีตชาตินะคะ เพราะต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้น และสำหรับเขาอ่ะก็พอเลยเพียงพอแล้วนะคะสำหรับคุณก็ต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นเช่นกันนะคะ พลังงานถึงได้รอคอยกัน แล้วถึงเวลาแล้วเนี่ยค่ะ โชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณกำลังถูกเปิดเผยตัวออกมา ตัวเขามองเห็นคุณ มองเห็นจิตวิญญาณภายในของคุณ ตัวคุณรับรู้ แล้วมองเห็นตัวตนที่แท้จริงที่น่ารักของเขานะ ต่างคนต่างเป็นโสดกันมานานแล้วนะเนี่ยนะคะ 9เหรียญ9ถ้วยนะคะ แล้วจู่ๆนะคนที่เป็นโสดมานานเนี่ยสมควรที่จะมีความเข้มแข็งภายในจิตใจ แล้วก็ไม่โอนเอ็นไปกับพลังงานใดๆง่ายๆนะคะ ยิ่งเป็นพลังงานของราชินีเหรียญกับราชาเหรียญน่ะ แต่กลับกลายเป็นมีไพ่เดวิลและไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเนี่ย พวกคุณหวงแหนกันมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่า นี่คือของของข้าน่ะนะคะ นี่คือคนของฉัน นี่คือคนของเราอะไรแบบนี้นะคะ หวงแหนกันและกันตั้งแต่แรกเลยนะคะ แรกๆเลยอะ9เหรียญอยากบอกอะไรค่ะ 9เหรียญ The Sun คุณคือความสุขของเขา คุณรู้ไหมคะว่าคนคนนี้นะคะ ก่อนหน้าที่เขาจะได้เจอคุณนะ เขาใช้ชีวิตมาอย่าง ยากลำบาก อาจจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ทำให้เขาล้มละลาย หรือมีปัญหาทางเรื่องการเงิน ทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นกังวลใจได้อยู่เสมอๆ แต่เมื่อเขาได้พบเจอกับคุณ เมื่อพรหมลิขิตนำพาให้คุณและเขามาพบเจอกัน คุณกลายเป็นความสุขของเขา The Sun แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คุณเป็นเหมือนกับแสงประภาคารที่ส่องเรือลำน้อยอยู่กลางทะเลนั่นนะคะ คุณเป็นเหมือนกับตาน้ำอยู่กลางทะเลทราย กลายเป็นพลังงานของคุณเข้าไปเติมแสงสว่างให้เขา เหมือนคนที่เข้าไปสับสวิตช์คัทเอาท์เปิดไฟให้ห้องหัวใจของเขาเห็นแสงสว่างได้อีกครั้งหนึ่ง The Tower พลังงานการสั่นสะเทือนนะคะ แล้วนี่แหละค่ะ เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าเจอกันเมื่อได้รู้จักกันใช่เลย คนคนนี้รู้สึกใช่เลยนะ หนึ่งดาบนี่ไงคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยมงกุฎวางอยู่ข้างหน้าแล้ว เห็นไหมคะว่าดาบเล่มนี้กำลังจะถูกดึงออกจากฝักนะ ใกล้แล้วนะคะ เหลืออีกแค่หนึ่งเดียวเอง เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะคะ อุปสรรคปัญหากำลังจะคลี่คลายนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ประเด็นที่มีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องระยะทางด้วย การเงินที่มีปัญหาด้วย สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นจะผ่านพ้นไปได้ แล้วจะผ่านพ้นไปแบบปุบปับฉับพลัน โชคชะตากำลังเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแบบกระทันหันพลิกจากฝ่าเท้าเป็นหน้ามือ 5ถ้วยค่ะ ในตอนนี้หากมีความเสียใจน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นนะคะ สุดท้ายสถานการณ์ต่างๆจะจบลงไพ่เดทค่ะ การรอคอยกำลังจะสิ้นสุด ความเป็นโสดกำลังจะสิ้นสุดลง 5ดาบ ไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้งไม่ลงรอยกันนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะมีความเข้าใจกันไประดับจิตวิญญาณเลย High Priestess นะ ในตอนนี้นะคะ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างที่กำลังจะจบลง คนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จากนี้ไปนะคะ คุณจะได้มีการเคลียร์กันกำลังจะสิ้นสุดทางเพื่อน สิ้นสุดเส้นทางของคนคุยนะ ใต้สำรับนี่ค่ะ การขอความรักนะคนคนนี้เนี่ยรักคุณมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อาจจะเป็นการเก็บซ่อนความรู้สึก แล้วด้วยสถานการณ์อีกหลายอย่างเลยที่ไม่เอื้ออำนวยให้สานความสัมพันธ์ต่อไปได้ ก็อาจจะเป็นเหตุนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขานั้นยังไม่ได้ลงเอยกันแบบในระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะ ก็ต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กันไป พลังงานนี้เนี่ยกำลังจะสื่อสารถึงคนที่ต้องใช้ความเข้าใจกันอย่างมากเลยนะคะ ในการพัฒนาความสัมพันธ์นะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ จะลงเอยไปได้ด้วยดีนะคะ จะลงเอยไปได้นะคะ เหมือนกับจะต้องดูแลความรู้สึกของกันและกัน ถึงจะมีเรื่องของความห่างไกล แต่ความสุขนั้นก็ยังอยู่ที่คุณนะคะ เหมือนกับคนที่เข้าไปเติมเต็มใจกันและกันนั่นแหละนะ ในระยะเวลานี้มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวที่จักรวาล จัดไว้แล้ว มีเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วอย่างถูกต้องนะคะว่าคุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันเมื่อไหร่อย่างไร แล้วจะมีเหตุการณ์หนึ่งที่จบลงนะคะ มีเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะทำให้คุณนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลง บางอย่างนะ เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่เคยจบกันไปแล้ว หรืออาจจะมีประเด็นมีปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือความหึงหวงต่างๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะนะคะ คุณเป็นคู่กันนะ คู่กันแล้วอะค่ะ สุดท้ายจะต้องได้ลงเอย จักรวาลกำลังนำพาคุณทั้งคู่ได้กลับมาครองคู่กันนะคะ เป็นพลังงานเช่นนี้นะ สิ่งที่ขึ้นมานะคะ การเปลี่ยนแปลงก็คือการสิ้นสุดลงของการรอคอย แล้วก็การเงินที่มีปัญหา นะ คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ เรามาดูไพ่ Moon Oracle กันนะคะ ว่าไพ่ Moon Oracle อยากจะสื่อสารอะไรกับพลังงานนี้ ไพ่ใบแรก What do you need to release อะไรที่คุณต้องการปลดปล่อย ความฝันของคุณจำเป็นต้องมีแผนการปฏิบัติ Your dreams need a practical plan โชคเข้าข้างคุณค่ะ Luck is on your side และแสดงให้โลกเห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ Show the world the real you นะคะ คุณอาจจะมีการได้ทำอะไรบางอย่างที่เปิดเผยตัวตน หรือว่าคุณกำลังจะได้รับความสัมพันธ์ที่เปิดเผยออกไป การป่าวประกาศเช่นนั้นก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องลงมือทำให้มากขึ้น แต่โชคจะเข้าข้างคุณนะคะ คุณจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก แล้วคุณก็จะสามารถเลือกได้ถูกต้องด้วยนะคะ กับใครคนนี้ คนที่เขาเป็นคู่ของคุณนะคะ สถานการณ์อื่นๆที่ไม่ดีต่อใจกำลังจะสิ้นสุดลงนะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังจะได้รับโชคดีโชคใหญ่นะคะ ความรักก็เป็นการเรียนรู้แล้วการเจริญเติบโตการก้าวข้ามสิ่งต่างๆ อุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ผ่านไปด้วยกันนะคะ คนรักของคุณเขากำลังพยายามอยู่ในหนทางของเขานะคะ และเป็นพลังงานที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแบบที่คุณจะได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณจะได้รับการเยียวยา ได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตาค่ะนะคะ คนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ คุณจะได้คลิปเปิดไพ่สดแบบใน YouTube นี่เลย แต่เป็นคลิปของคุณนะคะ โดยเฉพาะคุณกับคนที่คุณรัก คนโสดก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราอัปเดตกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ